มื้อนี้พามาหาความรู้เรื่องของอาหารในฟาร์มวัวของเอราวัณโดยเฉพาะเรื่องราวของการลดต้นทุน อ่าโดยตั้งโจทย์ว่าเฮ็ดจังไดงัวเฮาสิกิน เบิดมื้อละสิบบาทต่อโตสิบบาทบ่แม่นสิบบาทจ้อยแข็งแยงเด้สิบบาทแต่ได้คุณภาพงัวอ้วนขนาดนี้ สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับเพิ่นมีแนวทางใดแน่นะครับสิพ่อ ให้พี่น้องชาวงัวเฮาได้ศึกษาเรื่องเล่าวของการกินอาหาร แน่นอนครับหลายคนก็อยากเลี้ยงงัวคิดอยากเลี้ยงงัว ไปหาเบิ่งงัวมาเลี้ยงแต่ลืมไปครับ ลืมไปว่ามันนอกเหนือจากการเลี้ยงงัวนะคือการดูแลการดูแลของงัวนะคือการความเป็นอยู่การกิน ซึ่ง เฮาต้องดูแลมากกว่าคำว่าจกเงินไปซื้อโตวันมานะครับหลายคนพลาดแห้งซื้องัวได้แต่ลืมไปว่าสิเลี้ยงมันแบบใด ให้มันเติบใหญ่ให้มันอ้วน งัวอ้วนบ่คือคนอ้วนเด้ครับเอองัวอ้วนนี่คืองามครับแต่คนอ้วนคือก็งามอีกแบบนึงแต่คันงัวจอยคือจบเลยครับ แต่คนจอยก็ยังเหลือน้ำเลี้ยงเพราะได้ให้แง่งอยู่จักหน่อย นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยครับคุณพี่เพิ่นนะครับคุณผู้เพิ่นใจความรู้ว่าสิบบาทมันเป็นไปได้จังใดนะครับ
ครับ
ต่องัวหนึ่งโตต่อมือหนึ่งนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำซื้อจักหน่อยครับเฒ่าแก่
ซื้อไงครับสมบัติเงางามเอราวัณฟาร์มอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับพี่ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับยินดีครับ
ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ถามมา
ครับ
อันเกี่ยวกับอาหาร
ครับ
พี่เฮ็ดข้าวโพดแป้งอยู่นะครับลงคลิปไปเที่ยวก่อนคนก็สิมาขายให้มันบ่
ครับ <laughs> ครับขายข้าวโพดจนเอาประวัติมาไว้ครับ
โอ้ ครับผมสิบบาทเป็นไปได้อีหลีนบ่
ได้ครับ
โอ้ครับผม
แต่ผมผมสิไล่ให้ฟังเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่บังเกอร์อาหารครับ
อ่ะมื้อนี้ขออนุญาตเจาะลึกเรื่อง
ครับ
คำว่าอาหารงัว
ครับ
แน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆคนมีเงินซื้องัวอยู่ดอกแต่ลืมไปว่า
ครับ
ลืมเก็บเงินไปซื้ออาหารลืมเก็บเงินไปเลี้ยงมัน
แมน พอจอยก็ใจออกก็ขายทิมมาดิ
มันคือคนจอยว่างัวจอย
<laughs> บอ
คนจอยยังมีน้ำเลี้ยงงามอยู่เลยเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าคันงัวจอยนี่ปึ๊ดครับเหลือแต่กระดูก
ว่าย เจ้า เจ้าของอยากขาทิมหมดแล้ว
ครับผม อันมื้อนี้ตัดบ่ครับกระโพด
ตัดอยู่ครับ
เอ้าเดี๋ยวพาไปชมทั้งแปลงทั้งเบิดเลย
ได้ครับอันนี้ตัดส่งลูกค้าอยู่ครับมื้อนี้
เต็มองค์ประกอบแล้วนะครับพี่ครับว่า
คือผมตัดแล้วผมไปสอนวิธีถนอมอาหารวิธีจัดการอาหารให้ลูกค้าพร้อม
ความรู้เต็มเลยเกี่ยวกับคำว่าอาหารสิบบาท
ลูกค้า เต็มเลยครับบ่มีบ่ บ่มีปิดบ่มีบังครับ
เอาเดี๋ยวครับพาไปชมอาหารเลยนะครับ
อ่าโอเคครับ
บรรยากาศในฟาร์มนี่คือเป็นหมองเก็บอาหารบอกครับพี่ครับ
ครับเขาเอิ้นบังเกอร์ครับ
บังเกอร์
ครับ
ต้องเฮ็ดเป็นลักษณะนี้เลยบ่
ครับเฮ็ดเป็นรูปตัวยูนี่ครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ข้อดีเลยครับเฮ็ดเป็นแบบนี้
เฮาถนอมอาหารได้โดยที่เฮาบ่ต้องกรอกถุงบ่ต้องเสียเวลากรอกถุงปลอดเปลืองค่าแรงง่ายต่อการจัดการบริหารและก็เฮ็ดได้จำนวนมากครับ
ครับ แสดงว่าคนที่เลี้ยงงัวจำนวนเยอะๆแล้วสั่งขึ้นรถพุ่งขึ้นไปนะ
ครับ แม่นไปดำลง
ไปดำลง
อ่าอ่ะพอเราได้ข้าวโพดมาปั๊บพอดำลงอันนี้คือข้าวโพดครับข้างในนี่
โอ้
นี่ครับข้าวโพดซับนี่ครับนี่
อยู่ข้างล่าง
อ่าอันนี้พอเขาดำลงปุ๊บเขาเอาเปลือกมันล่างครับ
เปลือกมันล่าง
ครับนี่คือเปลือกมันล่าง
ครับผม
มาทับมัน
หนาปันไหนบัดนี้ครับพี่ครับ
อ่าประมาณสักสามสิบเส้นห้าสิบเส้นก็ได้ครับ
ให้มันมิดชิด
บ่ให้เห็นข้าวโพด
ครับผม
อ่าผมสิบอกสูตรจังสี่ครับข้าวโพดหนึ่งตัน อ่าผมไล่เป็นราคาให้ฟังกันได้ครับพี่น้องเขาเห็นภาพนะครับข้าวโพดหนึ่งตัน สองพันห้าร้อย
อ่า
มันเปลือกมันล้างตันละสามร้อย สองตันก็คือหกร้อย
อันนี้ถูกอยู่แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้สามร้อยครับตันละสามร้อยเอาเอาข้าวโพดตันหนึ่ง
ครับผม
สองพันห้าร้อย เปลือกมันล้างสองตันก็คือหกร้อย รวมแล้วคือ อ่าสามพันหนึ่งร้อย
ครับผม
บาท เราได้อาหาร ไว้ให้งัวกินสามตันเฉลี่ยแล้วโลละบาทนิดๆ
สามตัน สามตัน สามตันก็คือโลละบาทนิดๆ
อ่าสะโลละบาทไม่ถึงไม่ถึงห้าสตางค์ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า อาตีเป็นโลละบาทซะเอา
พี่น้อง พี่น้องงงบ่ สามตันเป็นเงินสามพัน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเทียบก็คือโลละบาทได้เลย
โลละบาท
อ่าบาทนี้
บาทนี้ข้อดีของมันก็คือ
ครับผม
เฮ้าหมักให้ได้ยี่สิบเอ็ดมือ
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์อ่าหน้าตาก็จะเป็นอย่างสี่ครับ
อันนี้คือผ่านการหมักแล้ว
อ่าคะแนนเรามาตัด ผ่านกันหมักแล้วครับ
สีออกมาเป็นแบบนี้
ครับอันนี้คือข้าวโพด ที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกคือข้าวโพด เลี้ยงสัตว์อันนี้ครับมันสิมีมีอย่างสี่ครับขันข้าวโพดหวานสิบ่มีฟักครับ
ข้าวโพดแป้ง ครับผม
อันนี้เฮาย่ำเฮาจะเอาไปให้งัวกินเฮาก็ตักเข้ากันอย่างสี่ครับ ย่งให้เข้ากันภาษาเฮานะ
ย่งให้เข้ากันระหว่างเปลือกมันกับข้าวโพดสับ
ครับ ครับ
ที่เฮาโพะกันไว้นั่นล่ะ
แมนเอาเอาเปลือกมันทับอย่าให้เห็นข้าวโพดย่ำเฮาสิกินเขาจะมาย่งให้มันเข้ากันจังซี่
ครับผม โพะไว้แบบนี้
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
สามสัปดาห์
จริงๆแล้วเปลือกมันโพะแบบนี้อยู่ได้นานบ่ครับเปลือกมันนี่
อยู่เป็นปีครับ
เปลือกมันอยู่ได้เป็นปี
เปลือกมันข้าวโพดเนี่ยอยู่ได้เป็นปีเลยครับ
บ่เน่าบ่ครับ
บอครับ
ต้องคุ้มหยังบ่
บอต้องครับ
อยู่บังเกอร์แบบนี้เลย
อย่าให้ แค่นี้พ่อครับ
แค่ให้ขอให้มีหลังคากันแดด
กันแดดกันฝนพ่อครับอย่าไปเฮ็ดให้มันยากครับ
แค่นี้
พ่ออะไรครับ
สิได้อาหารเท่ากับว่าโลละบาท
โลละบาทครับ
มื้อหนึ่งเขา
งัวงัวเฮานี่กินมื้อละสิบโล
มื้อละสิบโล
ประมาณมื้อละสิบโลต่อตัว
ต่อตัว สิบบาท
สิบบาทครับ
เอาลดต้นทุนได้หลายตัวนี้
เจ้าสิไปเกี่ยวหญ้าเจ้าสิไปเกี่ยวหญ้าให้หยังครับเมื่อยครับ
โอ
คอกงัวผมบ่มีแดดนี่ครับ
้ บ้านนี้กินดีบ่ครับบัดนี้
อ่าเดี๋ยวผมสิเลย
เอาลองเบิ่งนะครับว่างัวแล้วกินบ่นะครับพี่
อ่าครับอ่า
เท่ใหม่ๆเลย
ที่อันนี้เขามืออ่า
จริงๆเราก็ให้กินอยู่เบิดมื้อโลละบาทแล้วบ่ได้แพง
ครับ เฉลี่ยแล้วตัวสิบบาทครับ
ตัวหนึ่งกินสิบโลจักเข่งครับสิบโล
อ่า เข่งเข่งนี้ว่าถึงสิบโลแล้วครับ เศร้าเข่งหนึ่งแรงเข่งหนึ่งก็อยู่แล้วครับงัว
สองขีด โอ
บัด้นี้เขาก็สิมีอาหารข้นมาห้อยครับอาหารจะเสถียรมากเพราะเราหมักมาเรียบร้อย บ่แม่นเรามื้อนี้กินหญ้า มื้ออื่นไปกินเฟี้ยง มื้อฮื้อแล้วแต่หาหยังใดก็มาโยนทำกิน งัวบ่อ้วนนะครับ
คือ
อันนี้เฮาโตละสิบบาทเศร้าขันมีงัวสิบโตของมือละร้อยบาทเศร้าผมให้เวลายี่สิบนาทีแรงยี่สิบนาทีที่เหลือจะไปรับจ้างหยังก็ได้ครับ อาหารข้นไหบางๆครับเป็นชูรสครับ ครับเบิ้งครับเบิ้งงัวมากินแล้วครับเนี่ยเพิ่นสิย่างมาเองหรอกครับ นอนอย่างไดก็มาครับเสกคาถาเลยครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ เบิ้งเนื้อตัวงัวครับ
เอา ข้าวโพดมักใส่กับเปลือกมันล่าง
ครับ อาหารข้น
โห้ยลงก่อน
อาหารข้นให้ตัวละ
เติม
ครึ่งกิโลก็มั้ง
อาหารข้นบางๆโห้ย
บางๆครับห้อยบางๆ
ให้มันได้กินให้มันได้ชูรส
แม่นครับ เขาก็สิมากินนะครับเนื้อตัวงัวก็สิอ้วนสิพี่ผิวพรรณดีครับ เนี่ยครับ
อู้ครับกินแบบอ้วนแห้งดากจนสวด
นี่ครับเท่านี้อย่าไปเฮ็ดให้มันยากครับเลี้ยงงัว
โอ้ยลุกขึ้นมาเลยครับเห็นหมูกินนี่อยู่ว่าได้เลย
เออ อันคันคันพี่น้องเฮา มีงัวฟังนี่ยี่สิบกว่าโตบ่แม่นผัวที่ทะเลาะกับเมียบ่ครับแค่ไปตัดหญ้า
เออเศร้าโตนี่สองตอกตอกบอลอิ่มนะครับ
ผม ไหว บ่แล้วครับ ค่ารถค่าเติมน้ำมันรถไปเกี่ยวค่าแห้งเจ้าของผัวเมียมือหนึงจะเกี่ยวได้พอสามร้อยโลอยู่บ่เนี่ยครับกินแล้วครับเนี่ย เขาก็สิกินยุ่งเขาสิแหละครับเมิดมือเมิดขึ้นเขา อันนี้แม่ท้องมัด
ฟังนี่คืองัวแม่ทองทั้งเบิดเลยนะครับ
ครับ
แสดงว่าอาหารประเภทนี้บ่ได้มีผลกับงัวทองเลย
ก็ฟาร์มผมใส่อยู่ครับ การันตีกันคัน กันจังสันก็มีปัญหากับงัวผมทีละครับ
หลายคนเนี่ยเห็นงัวเพิ่นว่างัวขุนหรือเปล่านะครับเป็นงัวทองเด้อนะครับแต่ว่าการกินกินแบบกินแบบนี้ก็เลยเฮ็ดให้มันใหญ่แห้ง
ครับ ครับนี่ครับ ง่ายต่อการจัดการ
มีผลบ่ครับแต่กินอ้วนขนาดนี้
ตอนนี้ปัญหามีคือมันใหญ่เกินครับ
มันใหญ่เกิน
ครับเขาก็เขาก็น้ำหนักลงขาเขาเพราะเขาท้องนะครับประมาณเจ็ดเดือนผมก็สิหยุดเลย ให้เขา
บ่ให้กินอาหาร
บ่ให้กินอาหารคนครับ
โอ้ครับผม
ให้เขาลดน้ำหนักเตรียมตัวคลอดมันจะมีห้องห้องเตรียมคลอดทางคนครับ
ห้องเตรียมคอร์ด
ครับ
บัดนี้อาหารประเภทเดียวกันงัวใหญ่หรืองัวน้อยล่ะครับ
อ่าผมอธิบายสิครับฟังนี่เป็นงัวตัวผู้ อันนี้ผมตอนได้สองมือสามมือเตรียมไว้สำหรับเขาโปรแกรมขุน ระยะยาว อ่าเดี๋ยวผมให้ข้อมูลคร่าวๆอันนี้เขาสิเลี้ยงให้ได้ประมาณเขาเอิ้นชำงัวภาษาภาษาฟาร์มเขาเอิ้นชำงัวให้มันได้น้ำหนักสามร้อยห้าสิบหรือประมาณ ปีแปดเดือนถึงสองปี น้ำหนักเขาก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วเราก็จะย้ายไปผูกเจาะจมูกยืนยืนยืนขุนร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณแปดถึงสิบเดือนมันก็จะได้น้ำหนักประมาณห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วแต่เฟรมงัว ถึงตอนนั้นเราก็ส่งขายเป็นเนื้อพรีเมียม
โอ้ครับผม
เนื้อไขมันแทรกครับภาษาบ้านเราคือเนื้อไขมันแทรก
ต้องเขาต้องศึกษาลึกๆพวกนี้
อันนี้ถ้าอยากรู้ผมมีความให้ยินดีให้คำปรึกษาครับว่าได้เก่งแต่แบ่งปันกันนะครับ
โอ้ครับผมแต่ว่าอาหารที่เฮาเฮ็ดมางัวน้อย
กินคือกันกินคือกันเพราะว่าผมบ่ท่าน
กินได้น้ำกันเลย
อ่าบ่ท่านได้ขุนร้อยเปอร์เซ็นต์กันขุนร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีอาหารอีกสูตรหนึ่งครับ
โอ้ครับผมนี่ก็คือเพิ่นได้กินน้ำกันเลย
ซุ่ม ซุ่มนี่ก็คือซุ่มยานมครับตัวแม่ครับ
มันบ่อยากสมอนี่
มันมันก็ห้องหาแม่มือสองมือหลังจากนั้นเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างสี่เลยครับ
โอ้ครับผม
เป็นรุ่นของเขา ฝั่งนี้
ฟังนี่เด้อครับคือแยกมาคนละฟัง
ฝั่งนี้แม่ลูกอ่อนครับ
เป็นแม่คลอดลูกแล้ว
แม่ขอดไม้ครับ นี่ครับสภาพเนื้อโตกินอาหารเท่าครับบ่มีสุดบ่มีโซ่มีมีโซดอยู่ตัวเดียวนอกนั้นบ่มีปัญหาเลยครับ
บ่มีเข้าใส่
บ่ครับตัดออกหมดครับ
บ่มีอีหยังพันธนาการ
บ่มีการส้นกัน
เหลือไว้แต่ปากกับขา
ครับ
ปากกินขายางท้องนอน เหลืออยู่แค่นี้งัวเล่านะครับ
ครับเลี้ยงเท่านี้พ่อครับอย่าไปเฮ็ดให้มันยากครับ
ฝนบ่ได้ตากแดดบ่มี
ผลงานที่งานในโฮมมดมือ
น้ำเปลี่ยนทุกมือ
บ่ครับบ่ตอนนี้ยุ่งเลยครับ อ่างงบ่ครับ งัวยี่สิบตัวใส่น้ำกะละมังเดียวครับ
เออนั่นที่ล่ะ
อ่าอ่าป้าผมพาไปเบิงให้ให้ให้ความรู้นิดหน่อยครับมาครับ
ครับผม เทปูนทั้งเบิดบ่ครับนี่
เทปูนหมดครับ ผู้ใดว่า งัวเสียหัวเขาเสียบ่เกี่ยวครับมันง่ายต่อการจัดการบริหารครับ
รถไถไถเลย
จวดเลย
โอ้ บ่ต้องไปหาเอากระจกขุดแจะแจะด้วยครับ
บ่ครับลูกน้องเอารถไถลูดเท่าเดียวครับนี่
เป็น เป็นปูนเอารถไถหลูดเท่าเดียวเลย
ครับงัวยี่สิบกว่าตัวน้ำกะละมังเดียวครับ
นี่เลยนะครับ
ครับเขาใส่ลูกลอยครับนี่ครับ
ครับผม
พ่อพ่องัวกินสมมติงัวกินนะครับ อ่าสมมติงัวกินไปตัวหนึ่ง น้ำก็ไหลแล้วครับ
ไหลมาใหม่
เติมให้เฮาตลอดเวลา
ครับผม
ทิ้งไว้ยังสี่ครับพ่อละ น้ำบ่มีบกนี่งัวยี่สิบตัวใส่น้ำเท่านี้ครับ
โอ้บ่ ถ้างัวยี่สิบตัวถ้าเกิดว่าเอาเห็ดล่างน้ำเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่ทุกมือทุกมือก็
เปลี่ยนเสมอเป็นยางเปิดเสมอ
โอ้นี่จบเลย
อันนี้อันนี้สองร้อยบาท อันนี้สองร้อยบาท จบแล้วครับบ่ต้องเบิ่งยังครับเสร็จแล้ว
มีแต่เติมน้ำในแท่งพ่อ
ครับ
โซนใส่ท้ายฟาร์มนะครับมีควายจักโตครับอยู่นี่
แปดโตครับ
เอาพี่ครับแล้วควายนี่อาหารเด้อครับ
ง่วงกินยังไงควายกินยังสั่นครับ
แสดงว่าอาหารที่เมื่อกี้นี่ที่พาไปเบิ่งทั้งเบิด ทุกกระบวนการที่ว่ามาทั้งเบิด
ครับ
สิบบาทนี่ว่ามันตั้งงัวอย่างเดียวที่สั่น
ควายเลยครับ
ควายก็ได้น้ำ
นี่ครับเบิ่งเอาครับ
โอ้แบบเดียวกันเลยนะครับ
แบบเดียวกันเลยครับ นี่ทางนี้นะ
บ่ต้องแยกว่านี่เป็นอาหารงัวนี่เป็นอาหารควายนะครับ
บอยา ยาไปเฮ็ดให้มันยากครับ
โอ้กินแบบเดียวกันเลยเด้อนะครับ
แบบเดียวกันเลยครับคือควายผมนี่เลี้ยงในในดินลูกรังเลยครับกับมีสระน้ำหน่อย
ดินลูกหลัง
บ่มีหญ้าพ่อเส้นเลยครับ
บ่มีหญ้าจักเส้น
บ่มีครับมีแต่ลูกรังครับงัวผมกินลูกรังเลยครับนี่
อันนั้นเนี่ยนะข้างๆนะไม่ได้สะ
ของเขา
เขาล้อมไว้ให้มันแนมซื่อ
ของของพี่น้อง
ๆมันแนมมันบ่อยากบ่
<laughs> บ่ครับมันบ่แซ่บดอก นี่ครับเบิ่ง เนี่ย
แบบเดียวกัน
เดียวกันเลยครับงัวกินยังไงกินยังสั่นครับ
โอ้ครับผมแล้วก็ยังเต็มห้างอยู่คือเก่า
ครับควายควายเขาสิกินบ่ดุคือคืองัวแต่เขาอ้วนดีกว่าครับ
โอ้ครับผม
นี่ครับสภาพอ้วนตุ๊บตับนี่เลย
เป็นจังไหนครับพี่ข้าวโพดแป้งอธิบายชัดๆกันนะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องข้าวโพดให้ฟังนะครับข้าวโพดที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้จะมีสี่ชนิด หนึ่งข้าวโพดแป้งเลี้ยงสัตว์คืออย่างสี่นะครับ ต้น พร้อมฝักอายุประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน เม็ดเต็ม นี่นะครับจะต้องอย่างนี้เลยนะครับต้องไม่แข็ง พอละหยิกแล้วจะมีน้ำนมออกเดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับอ่ะตัวนี้ก็ได้ครับ
กำลังเป็นมันๆ
แมนครับกำลังพอดีต้มนี่นะครับ
พอดีต้ม
ครับอันนี้นอนหลายอย่างน้อยครับผมมียาซื้อขามาแรกมาฉีดครับ
โอ้ดีเลยครับ
ของเฮาบ่ใส่ยาครับนี่ครับมันสิเต็งจังสี่สู่ต้น
โอ
ต้นหนึ่งมันจะมีฝักหนึ่งอันนี้คือข้าวโพดแป้ง
้ ข้าวโพดแป้ง
ครับอ่าต่อไปข้าวโพดหวานนะครับเด้อ
อันเดี๋ยวพี่อธิบายคำว่าข้าวโพดแป้งก่อนเป็นยังคือว่าข้าวโพดแป้งคำว่าแป้งนี่ก็คือมันมีในฝักมันนี่บ่
ข้าวโพดแป้งมันจะเป็นข้าวโพดเฉพาะปลูกสำหรับเลี้ยงสัตว์โดยปกติเฮาสิปลูกเพื่อหักเอาฝัก ไปขายให้เจ๊ก
ครับ
เป็นขายเป็นเมล็ดนะครับ
แห้ง
ขายแห้งครับ
ครับผม
บัดที่นี่เฮาบ่ต้องเสียเวลาเฮานั่นแปดสิบห้ามื้อถึงเก้าสิบมื้อเฮาตัดมันจะไปทั้งต้นทั้งทั้งเม็ดซึ่งมันจะมีประโยชน์หลายครับ
พูดถึงคุณค่าเนาะก็เลยเปรียบว่าเป็นข้าวโพดแป้งคำว่าข้าวโพดแป้งก็คือหนึ่งได้ทั้งไฟเบอร์ได้ทั้งโปรตีน
แมนคุณค่าทางสารอาหาร แมน ถูกต้องครับ
ไปน้ำน้ำกันเลย
อ่าคาร์โบไฮเดรตน้ำตาล ไปน้ำกันหมดครับเพราะว่าตัวข้าวโพดเฮาเนี่ยสิมีความหวาน สิมีคาร์โบไฮเดรต
ครับ
สิมีโปรตีนแล้วก็สิมีเยื่อใยจากต้นเขาเนี่ยครับ
คือสารอาหารไปเต็ม
อ่านี่คือราชาของอาหารหยาบครับข้าวโพดแป้งเลี้ยงสัตว์นี่
โอ
นี่คือ
้ครับผม
สูงที่สุดในบรรดาอาหารหยาบเลยครับในโลกนี่ครับนี่เขาเขาที่
อ่า
ให้ธาตุอาหารให้ให้ให้ สารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของงัวของควายนี่
ครับ
ที่สุดของมันแหละครับ
คือข้าวโพดแป้ง
ข้าวโพดแป้งเลี้ยงสัตว์
แต่บางหม่องก็จะบ่ค่อยมีนะครับเนาะส่วนมากบ่ค่อยเฮ็ดบ่ครับ
ครับ ครับอ่าต่อไปข้าวโพดอันที่สองนะครับ ข้าวโพดอันที่สองก็คือ ข้าวโพดหวานก็คือข้าวโพดที่ปลูกเหมือนกันแต่ใช้คนละพันธุ์จะใช้พันธุ์ super sweet หรือข้าวโพดหวานหรืออะไรแล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ พอมันอายุได้ขนาดนี้
พอต้มกินนี่
เขาอ่าพอต้มกินเขาหัก
หักออก
เอาฟักไปขายครับ
อันนี้บ่แม่นไปขายให้เก๊กนะครับคักหักฟักไปต้มขาย
ครับไปต้มขายครับ
อ่าที่เขาเห็นเขาต้มขายละข้าวโพด
อ่าข้าวโพดหวานที่เขากินทั่วไป
ครับผม
บัดที่นี่มันก็สิเหลือต้นโดเด้ยังสิล่ะครับ
เขาก็เลยขายต้นมันอีก
เขาก็เอาต้นไปขายแล้วเขาเขาก็สับคือเฮาสับนี่แหละครับแต่มันบ่มีฝักเขาก็เรียกว่าข้าวโพดหวานหมัก
แบบเฮาเลย อ๋อ แต่บ่มีฝักไปนำ
บดหมัก บ่มีครับ
ก็เลยเป็นซื้อข้าวโพดหวาน
ถูกต้องครับ
สับข้าวโพดหวานเด้อนะครับ
ครับ ราคามันก็คนละราคา
ก็แสดงว่า โปรตีนมันมีแค่ลำมันธรรมดา
อ่ามันมีแต่วันหน่อยครับเพราะว่ามันบ่มีฝักแล้วมันก็จะมีเยื่อใยกากใย อาจจะมีสารจำเป็นสำหรับงัวก็มีครับแต่ว่ามีบ่หลาย
คือว่าเรื่องสารอาหารหรือว่าคุณประโยชน์มันก็ลดลงเพราะว่าอันมันมีฝักไปนำ
ถูกต้องครับเฮา เฮาเอาฝักเอาเม็ดมันออกไปแล้วครับ
โอ้ครับผม
มันก็คือกินหญ้าธรรมดาตัวไปแหละครับอันนี้
นั่นคือข้าวโพดหวาน
ครับอ่าต่อไป
ที่เขาขายกันราคาสอบหนึ่งกับบ่สูงปานใด
สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่แหละครับ
อ่าครับผม
ครับ อ้าวต่อไป
บัดนี้อีกอย่างหนึ่งเลยครับ
อันที่สามก็คือข้าวโพดตัวผู้ ข้าวโพดนี่เวลาเขาปลูกเขาจะเอาเมล็ดมันเพื่อไปเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเขาสิปลูกตัวแม่สี่แถว ตัวผู้แถวหนึ่ง
อืม
บัดยามนั้นเขาพอมันได้เขาสั่นเอาเกสรมันไปให้ผสมเป็นเรียบร้อยแล้วตัวผู้เขาสิตัดทิม
ครับ
อ่ามันเขาเขาเรียกว่าข้าวโพดผู้สับ อันนั้นสารอาหารสิมีฝักอยู่ครับแต่ฝักมันใหญ่คือข้าวโพดตัวผู้นะครับ
บอกง่ายๆคือข้าวโพดสำหรับเห็ดสายพันธุ์
แมนครับ
อย่างเดียว
เอาเข้าเอาเกสรมันไปเคาะใส่ตัวแม่มัน
ครับ อ่า
พอพอเรียบร้อยจบกระบวนการปุ๊บเขาก็สิตัดข้าวโพดตัวผู้ทิม
มันเป็นลักษณะแบบว่าเขากำลัง <coughs> ผลิตข้าวโพดเฉพาะข้าวโพด เมล็ดพันธุ์
ครับ
เพื่อบ่ให้เกษตรกรเอาเมล็ดพันธุ์ไปใส่ปลูกต่อเป็นการตอน
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาสิหลงเหลือก็คือไอ้ที่เขาเฮ็ดขบวนการเรียบร้อยแล้ว
ต้นตัวผู้ ครับ
ครับเขาก็เลยเอามาสับให้งัว
ครับอันนี้คือข้าวโพดตัวผู้สับ
อ๋อ โอ้ครับผม
ครับต่อไปอันที่สี่อันสุดท้าย ข้าวโพดแอ้
อ่า
ข้าวโพดแอ้กับความหมายก็คือข้าวโพดที่เฮาหักเอาฝักอ่อนมันไปเฮ็ดเป็นข้าวโพดผักผัดผัดไก่ผัดขิงอย่างนั้นนะข้าวโพดที่เฮาไปต้มกินตัวน้อยๆนะครับ
กินฝักอ่อนสำหรับปรุงอาหารไปผัดใส่หมูใช่ยังอ่ะ
อ่า อ่า แมนครับอันนั้นเขาเรียกข้าวโพดแอ้
ข้าวโพดแอ้
ต้นมันก็สิสูงส่ำนี้ครับ
โอ้
เขาก็สิหักเอาฝักอ่อนฝักหนึ่งฝักสองไปมันที่เหลือสามกับสี่มันก็สิเหลือรีบๆนะครับ
ครับผม
อ่าอันนั้นเขาเรียกข้าวโพดแอ้
เอาพี่น้องก็ได้เห็นว่า
มีสี่อย่างเด้อครับเด้อ
มันมีความแตกต่างนะครับเนาะ พี่ครับหลักการในการซื้อข้าวโพดจากแปลงนี่ มีหลักการยังไงครับในการเลือก
หลักๆเลยนะครับ ข้าวโพดอายุต้องถึง ฝักใหญ่นะครับ เม็ดนี่ต้องเต็งได้ ระยะเวลาขันมันเกินหนีไปมันสิได้แต่คาร์โบไฮเดรตนะครับมันบ่มีน้ำตาล โปรตีนมันก็สิน้อยลง ยามงัวเฮากินขันมันแข็งงัวเฮากินปุ๊บมันก็สิถ่ายไปอาการดูดซึมของงัวก็สิน้อยลง เฮ็ดให้เฮาน่ะเสีย วัตถุดิบโดยเปล่าประโยชน์
โอ้
ครับ
แสดงว่าเบื้องต้นนี่มีการคัดในการไอ
อายุ
อายุให้แล้ว
คือคือจังสี่ครับ
ครับ
ปกติเขาเฮ็ดขายข้าวโพด ขายเม็ดแห้งอยู่แล้วเพียงแต่เฮาเขามาตัด ให้ที่ช่วงที่อายุเฮาต้องการให้งัวกิน
ครับ
ราคาเขาได้เฮาได้อยู่กันได้เฮาก็ตกลงกันทีนะครับ
โอ้ครับผมโอ้บางคนก็คิดว่า บางคนนะปลูกข้าวโพดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะซับแบบเพิ่นเก็บไว้เลยแต่บางเทื่ออาจจะขาดประสบการณ์ในการเบิ่งไง
ครับ แมนครับ
เบิ่งระยะเวลาเบิ่งว่า มันพอดีหรือมันบ่พอดีมันแก่โพดมันอ่อนเกินไป
ถูกต้องครับ ครับ
อ่าตรงนี้ก็ต้องศึกษาอีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่นี่คือเขาคัดให้แล้วนะครับเนาะ
ครับก็คือเฮาต้องการให้ งัวควายที่เฮาขายออกไปให้เกษตรกรเอาไปกินไปใส่เนี่ยต้องการให้ได้ข้าวโพดระยะเวลาที่มันเหมาะสมที่สุดมีประโยชน์ต่องัวต่อควายที่สุด
โอ้ครับมันมีห่วงเวลาในการเลือกอยู่เด้อนะครับ
ครับ ครับ เพราะว่าเพราะว่า เฮาบ่ได้ขายหมดคืองัวในฟาร์มเฮาก็กินคือกัน
ครับผม
ครับ
เอา นี่แหละครับก็คือเป็นการคัดเลือกตั้งแต่อยู่ในแปลงเลย ถ้ามันบ่ได้อายุหรือว่ามันบ่เข้าทาเพิ่นก็จะบ่เอานะครับมันมีอายุของมันอยู่ พี่ครับเวลาลูกค้ามาเอาหรือว่าผู้เพิ่นที่อยากจะได้แบ่งปันนี่ มีแบบสองแบบให้เลือกแม่นบ่ครับ
ครับ
แบบนี้เขาเอิ้นว่าแบบเอารถส่งเลขมาใส่บ่
อ่าขายครับขายเบ้าขายปั่นใส่เบ้าไม่ต้องใส่ถุง อันนี้ก็ส่งให้เป็นกิโล
โอ้ครับผมจังสี่ขายอย่างไรครับแบบว่าเอารถมาใส่แบบนี้
ครับ อ่าตันละ สองพันห้าร้อย ครับหนาสวน
ตันละ
ครับ
สองพันห้า
ครับ
กิโลละสองบาทห้าสิบ
ครับ
หน้าสวน
ครับ
เอารถมีใส่แบบนี้เลยแบบรถแก้เขาแก้แกบเนี่ยมาเลย
ครับเตรียมมาเลยครับหรือคันบ่มีเฮาก็มีบริการรับส่งคือกันอ่าแบกถุงก็สิมีค่าถุงตกใบละห้าบาทค่าลูกน้องกอกครับ
ครับ โอ้มันจะยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึง
มันก็ยุ่งยากละกะมันมันจะมีข้อดีข้อเสียแต่ผมอธิบายข้อดีข้อดีคันจังซี่
ครับ
อ่าหนึ่งราคาถูกสอง เฮาเอาไปดำลงแล้วเฮาอ่า เปลือกมันล่างทับ เฮายามเฮากินเฮาก็ตักได้เลยอันนี้คือข้อดีของมัน ครับข้อ อ่าข้อเสียก็คือ สำหรับพี่น้องเฮาที่มีงัวสองตัวสามตัวมันก็บ่เหมาะสมครับมันต้องใส่แบบถุงเฮาต้องแกะให้กินเทื่อละถุงสองถุงอย่างสี่นะครับ
โอ้ครับผม
อันนี้มาสำหรับเหมาะฟาร์มที่มี ยี่สิบตัวสามสิบตัวขึ้นไปอย่างสี่นะครับ
อยู่ที่ว่าผู้มาเอานั่นสิเอาไปให้งัวหน้างานแบบใด
แม่นครับ
ถ้างัวหลายจะมีกากมันถมมามันมักแบบใดกับนี่ก็ดี
ดีครับ
ครับผมแต่ว่าคันเลี้ยงน้อยๆนะครับอยากเก็บไว้โดนๆ
อ่า ครับ
เพราะว่าในถุงมันจะมีสั้นพลาสติกมันหมักในโตเลย
อ่าเฮามักเฮามักตั้งแต่เอาลงถุงก็คือกระบวนการหมักเกิดขึ้นแหละครับจุลินทรีย์ทำงานแหละครับ
โอ้ครับผม
คือถ้าให้ดีที่ผมคุยสู่ฟังก็คือต้องได้สักยี่สิบเอ็ดมื้อหรือสิบสิบสิบห้ามื้อยี่สิบเอ็ดมื้อจุลินทรีย์เนี่ยเขาสิเดินของเขาเต็มเต็มวงจรวงชีวิตเขานะครับ
ประมาณสองอาทิตย์เป็นต้นไป
ครับโปรตีนเขานี่สิดีขึ้นครับ
โอ้ครับผมดีที่สุดนี่เก็บไว้
ครับ ยี่สิบเอ็ดมื้อครับหลังจากยี่สิบเอ็ดวันอันนี้คือ
สามอาทิตย์
ครับ
สามสัปดาห์อยู่ในถุงนั่น
สามสัปดาห์ครับจังค่อยให้เขากิน
แกะออกมาเนี่ยคือโปรตีนดีที่สุด
ครับเพราะว่าจุลินทรีย์นะเขาเดินเต็มระบบเขาแล้วครับ
น่านมันได้แบบนี้ครับมันสิเบิดแบบค่อยๆเสื่อมคุณภาพลง
อ่าของผมนี่รับประกันสามเดือนครับเป็นอย่างน้อย
สามเดือน
ขันเสีย ยกถุงมาเลยครับครบสามเดือน ผมเปลี่ยนให้ฟรีครับทุกกรณีครับ
ทุกกรณี
ครับยกเว้นว่าเจ้าอย่าไปเอาแนวไปแท่งให้ถุงขาดเท่านั้นแหละครับ
จาก
ถุงใส่ใน
ถ้าอยู่ในสภาพเก่านี่คือสามเดือนนี่สบาย
สบายครับ
แต่จริงๆในนั่นขนาดไหนครับ
ผมว่าห้าหกเดือนนี้สบายอยู่นะครับได้อยู่
ประมาณหกเดือนเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเก็บอาหารได้นานที่กันเนาะ
เป็นวิธีการถนอมอาหารที่ที่ได้ผลที่สุดแล้วครับ
โอ้ครับผมในการเข้ามาหมักก็คือเพียงแค่เอาอากาศออก
ครับ ครับบ่ให้อากาศเข้าอ่าให้จุลินทรีย์เขาสิได้เฮ็ดงานของเขา
แต่ว่าถุงด้านในตรงดี ครับผมการหมักคำว่าแป้งสิเปลี่ยนเป็นโปรตีน แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ด้วยกระบวนการแบบไหนครับพี่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าสู่ฟังพอเฮาเฮาเฮาหย่มเรียบร้อยไล่อากาศออกเข้ามัด บ่ให้อากาศเข้าข้างในนะครับ ตัวนี้คือประโยชน์ของใส่ในคือแค่นี้ครับ บ่ให้อากาศข้างนอกเข้าแล้วก็กระบวนการหมักจุลินทรีย์ก็จะทำการเปลี่ยน น้ำตาล เปลี่ยนแป้ง เปลี่ยนไอ้หญ้าข้าวโพดฝักข้าวโพดเม็ดข้าวโพดเนี่ยครับให้เป็นจุลินทรีย์เปลี่ยนเป็นโปรตีน
เปลี่ยนพวกนี้ให้เป็นโปรตีน
ครับโปรตีนก็จะได้สูงเพราะมันได้จากเม็ดข้าวโพด
ครับผม
แต่ถ้าข้าวโพดหวานข้าวโพดแอ้เขาก็จะได้เหมือนกันแต่เขาจะได้น้อยเพราะเขาไม่มีเม็ด
ถ้าเป็นยาเลยครับพี่
เป็นได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าอาจจะน้อยลง
ครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงการเลี้ยงวัวนี่ไม่ใช่เลี้ยงวัวด้วยหญ้านะครับ เราเลี้ยงวัวด้วยโปรตีน โปรตีนมาจากไหนก็มาจากหญ้าจากฟาง ที่งัวกินเข้าไปกระเพาะที่หนึ่งเขาย่อนออกมาแล้วเคี้ยวเอื้องส่งไปหมักที่กระเพาะที่สองก็จะมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เข้ามาย่อยสลายพวกนี้นะครับมันก็จะมีเป็นเกิดเป็นโปรตีนขึ้นโปรตีนก็จะเอาไปให้งัวสร้างกล้ามเนื้อสร้างไขมันสร้างความเจริญเติบโตให้งัว
ครับผม
อันนี้คือวิชาการเลยครับ
วิชาการเลย
ครับ
ครับผมแต่ว่าพวกนี้มันก็ต้องผ่านผ่านกระบวนการย่อย
ถูกต้องครับ
แต่งัวเขามีในท้องอยู่แล้ว
งัวเขามีสี่กระเพาะครับ
โอ้ครับผม
งัวควายนี่เป็นสัตว์สี่กระเพาะ อันนี้เท่ากับว่าเราหมักเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ไม่ต้องไปหมักในท้องเราหมักให้เขาแล้ว
อืม
เขาไปเขาก็จะสามารถดึงโปรตีนไปใช้ได้เลย
สามารถเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ
ถูกต้องครับช่วยเขาหมัก
ครับผม พี่ครับอย่างหนึ่งที่ผมย่างเข้ามาในฟาร์ม
ครับ
ฟางอยู่ไสฟาง
มีอยู่ครับประมาณห้าสิบก้อนครับ
บ่ได้ให้กินฟางปานใดบ่
เอาไว้ห้องไว้ให้งัวเขาคลอดลูกครับ
ว้ายบ่ได้ให้กินอีกต่างหาก
บ่ให้กินหญ้าก็บ่ให้กินฟางก็บ่ให้กิน
ให้กินข้าวโพดมัก
ข้าวโพดหมักผสมเปลือกมันล่างต้นทุนบาทกว่าๆแล้วก็อาหารข้น
แล้วก็อาหารคน แล้วก็น้ำ
น้ำใส่น้ำน้ำสปริงเกอร์ไว้ไอ้น้ำ
มีหยังอีกบ่ครับบอกบอกพี่หน่อยนะเกลือมีบ่
เกลืออยู่ในอาหารข้นละครับ
โอ้
เพราะอาหารข้นเฮาผลิตเองครับ
ครับผม
สังเกตที่ฟาร์มผมสิบ่มีเกลือแร่เป็นก้อนนะครับ
อยู่ในอาหารเรียบร้อย
มันแพงครับก้อนตั้งสามสี่ร้อยแยะน้อยเดียวก็แตกทิ่มหมดครับ
โอ
ของผมอยู่ในอาหารหมดแล้วครับ
้ ครับผมเอามื้อนี้พามาเอาความรู้เรื่องอาหารเด้อ
ครับ ครับ
สิบบาท ตามที่เว้ามาทั้งเบิดก็เป็นไปได้ตามที่เพิ่นว่าอีหลี
ครับ
นะครับรวมๆอาหารคนแล้ว
คัน พี่น้องเขาปลูกหญ้าได้เอง
ครับ
ปลูกข้าวโพดได้เองบ่ถึงสิบบาทครับ
ครับผม
อันนี้ผมผมคิดจากข้าวโพดตันละ สองพันห้าร้อย ได้ครับนี่
นั่น
คันเขาปลูกข้าวโพดเองปลูกหญ้านี่เปียเอง
ก็เสียแต่ค่าเปลือกมันล่าง
เสียแต่เปลือกมันล่างตันละสามร้อย
แค่นั้น
บ่บ่ถึงสามสิบสตังค์ครับ
โอ้ยเกษตรกรเฮาคือไปเฮ็ดยากแท้ซั่นเลี้ยงงัวก็ได้
ได้ได้ทะเลาะกันล่ะครับผัวเมียไปตัดหญ้าครับเมื่อยครับ
คันว่าหญ้าก็ร้อยก็ยี่ห้อซื้อมาปลูกปลูกแล้วก็ต้องไปตัดอีกนะครับเอา
และอีกอย่างหนึ่งบ่เสถียรครับจังซี่เสถียรครับ
อู้แมน คำว่าเสถียรเอาสุดท้ายให้พี่
ครับ
ปิดท้ายเลยเกี่ยวกับคำว่าเสถียรแล้วก็ผู้ใดสนใจพวกนี้ครับ
ครับ โอเค ครับ ผมผมขอฝากพี่น้องเฮาเป็นข้อคิดนะครับบ่แม่นเฮาอวดเก่งหรืออวดหยังดอกครับพี่น้องเฮาซื้องัว คอกอยู่ไส อาหารอยู่ไสซื้อมากก็ว่าเดี๋ยวจูงไปทงไปลามแบบพอแม่ผ้าแต่เงาตระกูลเฮาผ้ามาเฮ็ด มันมันถือครับแต่มันบ่ถือทั้งหมดครับ ผมก็เลยสรุปว่าเฮาจัดการเรื่องอาหารให้ได้คอกที่หลังงัวที่หลังด้วยครับ อาหารนี่สำคัญสุดครับงัวสีอ้วนสีจอยอยู่น้ำอาหารคือผมเฝ้าสู่ฟังอาหารต้นทุนสิบบาทกว่าๆขันพี่น้องเฮ็ดเองบ่ถึง โลละบาท
ครับผม
จัดการให้ได้คือผมให้กินเป็นระบบระเบียบน้ำใส่ระบบออโต้ งัวยี่สิบโตใส่น้ำกะละมังเดียวขันพี่น้องอยากเห็นมาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ครับอยู่นี่แบ่งปันกันครับบ่แม่นเก่งแต่ว่า ได้ฮู้จักมักคุ้นกันครับจะได้นำเสนอให้อาหารกินจังซี่ เช้ามาสิบนาทีแลงสิบนาทีที่เหลือไปเฮ็ดหยังก็ได้ครับจัดการให้ดี
ครับผม
แล้วมันสิเป็นง่ายมีความสุขครับบ่ต้องออกตากแดดครับ
พี่น้องเบิ่งคลิปนี้จนจบ อาจจะได้ข้อคิดใหม่ว่าการเลี้ยงงัวที่จะเฮ็ดให้เฮามีกำไรเกิดขึ้นมันบ่แม่นว่าการซื้องัวมาแล้วเด้อครับมันเป็นเรื่องของนี่แหละ ผู้ใดสิเฮ็ดอาหาร ลดต้นทุนได้และก็อาหารนั้นเฮ็ดให้งัวเฮาอุดมสมบูรณ์นั่นคือเป็นสิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮามีกำไร
กำไร ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ซื้อมามันจ่อยขาดทุนครับ
คติผมอาหารได้ฟรี ยิ่งถูก นั่นคือผลกำไรเราใครทำอาหารได้ถูกที่สุดคนนั้นมีกำไรครับ
ครับผมแล้วก็พี่น้องตอนนี้อาจจะบ่ทันเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร สนใจอยากสั่งเพิ่นนะครับเพิ่นก็มีแบ่งปันเรื่องของข้าวโพดแป้ง
ครับ
อ่านะครับข้าวโพดแป้งสับบ่เอิ้นหยัง
อ่าข้าวโพดแป้งสับหมัก
มักนะครับมักให้เรียบร้อยเด้อแบบกรรมวิธีใส่ถุงกันละ
หมักครับ ครับ ครับ
นะครับสั่งเพิ่นบ่มีรถก็เพิ่นก็มีบริการหรือว่าพี่น้องมีรถมาเอาก็โทรมาสอบถาม
ครับ
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเนาะครับตอนนี้มีคนสั่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ช่วงหน้าแรกนี่ก็ถือว่าเป็น
พอไปได้เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ ครับ อ่าผมฝากฝากนิดนึงลืมไปครับนาแล้ง
ฤดู
สามสี่ เดือนที่มานี่ครับ หญ้ากับบ่มีหยังกับบ่มีครับตัวนี้คือฝากให้ไปเป็นข้อคิดแล้วก็เขาลองพิจารณาเบื้องต้นทุนเบื้องที่การจัดการเฮาก็สิได้ไปมีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นฝากตัวนี้เอาไปลองคิดเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับผมพี่ครับ อยากเลี้ยงข้าวโพดแบบนี้เอาไปให้มันกินที่แรกนี่มันกินเลยบ่
ครับ กินเลยครับ มันหอมเลยครับ
ต้องฝึกบ่ ต้องฝึกบ่
บ่ต้องครับ
บ่ต้องบ่
ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนิดเดียว
ครับ
คุ้ยบ่กินเลยครับเพราะเขาปล่อยไล่ทุ่งมันบ่ครับ ผมเอามาผูกใส่ห้างงัว คันมากินกับคุณก็ตายผมบ่เกินมือเดียวครับ คือกันหมด
มีบ่ครับเทลงแล้วบ่รู้สึกว่ามันจาดที่บ่กิน
หน่อยครับ
น้อยเลย
หน่อยมากและกะคันเฮาอยากให้มันกินดีคือเลี้ยงกันจังเสียเฮาเอาอาหารคนห้อยหน่อยๆครับอย่าไปใส่หลายครับ
ครับ พอเป็นสุรส
เป็นพ่อเป็นพ่อหอมพ่อเป็นสุรสเขาครับ
กินแน่นอน
จังสี่แล้วครับนี่
ที่ผมถามหมายความว่าหลายคนก็บ่มั่นใจว่าเอ๊ะซื้อมาแล้วงัวข่อยสิกินบ่ในช่วงต้นเริ่มต้นประมาณนี้สินะก็เลยถามเพื่อความมั่นใจว่าพี่น้องซื้อไปแล้วบ่ต้องย่านว่า
อ๋อกิน
สั่งมาแล้วงัวสิกินบ่นอประมาณนี้สินะมันกินแน่นอน
กินครับ กินลูกเล็กเด็กแดงกินหมดครับ
เอาเอาสิถ้าบ่กินนี่ซื้อคืนบ่เนี่ย
คนมาเลยครับ รับซื้อคืน
การันตีเลย
ซื้อไปแต่ใดซื้อคืนเท่านั้นแหละครับถ่ายรูปมานั่งมาง่วงบ่กิน
เอาได้ครับมีแบ่งปันเด้อนะครับขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆนะครับที่แบ่งปันเรื่องของอาหารลดต้นทุนสิบบาทเฮ็ดได้จริงเด้อนะครับต่อวันต่อตัวนะครับอันคำตอบบ่ต้องเชื่อผมครับเบิ่งตัวงัวกับพ่อคำตอบอยู่กับตัวงัว
ขอบคุณครับ
ว่ามันได้ผลซ้ำใด ถ้ากินแล้วงัวบ่จ่อยงัวบ่เป็นโรคงัวสมบูรณ์นั่นคืออาหารเจ้ามีคุณภาพแล้วนะครับ งัวเลือกมาสายพันธุ์ดี กับบ่ปานใดครับงัวเลือกมา อัน หุ่นดีโตใหญ่กับบ่ปานใดครับคันเลี้ยงบ่ให้มันอ้วนแบบนี้นะครับนี่
กินเท่านั้นเห็นบ่ ไผหิวก็ไปกิน
โอ้ยดากจนอันเต็มเลย
ไผหิวก็